เจียมใจน้องคนเครื่องไฟรับจ้างเดินทางรับงานที่จางไกล ไกลงานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ เจียมใจพร้อมไปรับใช้ทุกงาน ราคาก็พอต่อรองกันได้ บางรายก็มาเรียกใช้ไว้ ว่าหาเหเพราะเป็นดีเจชาวบ้าน ชื่นบานเพราะท่านได้ฟังเพลงด้วยว่าไงสาวๆขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้าอ่อน
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ รถแห่มินิครับ Ep สาม ครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม ตอนนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราประกอบ ตัวถังเรียบร้อยนะครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำประตู เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับ ประตู นี่ครับ เป็นแบบสวิงนะครับ นี่ครับสวิงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเวลาปิดก็ปิดแบบนี้นะครับ เนี่ยปิดแบบนี้นะครับ ข้างหน้ารถนะครับ ประมาณนี้ครับ ทำมาจากไม้นะครับ ตัวถังรถ แล้วเราจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ ถอดมาก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไว้แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โครง ทำจากไม้นะครับผม ประกอบไป ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ นี่ครับ ด้านข้างนะครับผม จากไม้ล้วนๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูประตูนะครับผม นี่ครับประตูมัน เปิดปิดได้นะครับ ปิดแบบนี้ เปิดก็เปิดแบบนี้นะครับ ครับ ระบบก็ง่ายๆนะครับ ระบบก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ปิดก็แบบนี้ ปิดเข้าไปเลย มันต้องอยู่ติดรถมันจะปิดง่ายนะ ปิดแบบนี้ สนิทนะครับเนี่ย เป๊ะเลย เปิดก็เปิด ก็เปิดแบบนี้ เดี๋ยวทำหูจับเปิดประตูก่อน ให้มันเปิดง่ายกว่านี้นะครับ แบบนี้ ไปมาไปมานี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เทียบกับรถ เทียบกับรถก็ประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะครับ เออ นี่ครับ มันจะมีไฟตรงนี้ หรือว่าผมผมก็เจาะตรงนี้ครับให้มันพอดีนะครับ ไม่งั้นมันจะมันจะเกยกันนะครับ นี่ครับ พอดีเป๊ะนะครับนี่ นี่ครับ ประตูก็เสร็จเรียบร้อยเหลือ ประตูข้างบนครับนี่หน้าต่างข้างบนนี่นะครับ สองบานน่าจะเปิดหรือเปิดขึ้นอย่างนี้ เปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวแต่งเป็น ตู้ซับนะครับ แต่งตู้ซับแล้วก็ตรงนี้ใส่ เสียงกลางนะครับ ก็ข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้ก็ใส่ใส่ตู้ซับแล้วก็เสียงกลางข้างบนนะครับ แล้วก็น่าจะทำ ฝาปิดครับ ฝาหลัง ทำฝาหลังปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำไฟ สองข้างนะครับ แต่งอีกนิดหน่อยปิดหลังคานะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนี้ เดี๋ยวหาวิธี ใส่อีกทีนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย สัดส่วนมันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ Ep สี่ นะครับ
Someday we'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.